Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาฟ้าได้รับพัสดุจากสีไม้แบรนด์ Brutfuner เซตแปดสิบ สี ซึ่งมาฟ้าคิดว่าคงจะไม่มีอีกแล้วสำหรับการซื้อสีไม้ Brutfuner เนื่องจากมีหลายเซตแล้ว แต่ด้วยความที่บังเอิญไปเห็นเซตนี้ ซึ่งเป็นเซตแปดสิบ สี ตอนแรกๆที่เราเห็นนะเราก็นึกว่าเป็น แปดสิบ สีทั่วๆไป แต่ไม่ใช่ เซตนี้เขาเป็น แปดสิบ สีที่เป็นสีพาสเทลและนีออนโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งส่วนตัวแมวฟ้าชอบสีไม้นีออนมากๆอยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันทำลูกเล่นอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ชอบสีสันสดใส แล้วก็ที่ผ่านมาก็จะมีสีไม้นีออนจากแบรนด์คอลีน ซึ่งก็มีถึง สิบสอง สี แต่ก็ยังรู้สึกว่าเม็ดสีไม่แน่น แล้วก็มีสีไม้ปะปลายคือสีชมพู สีเขียว สีนีออนมาตรฐานจากแบรนด์อื่น อย่างเช่นตรามาที่จะแบบจุใจแล้วก็คุณภาพดีเนี่ยไม่มี จนกระทั่งมาฟ้า อ่า ก็ไม่เชิงไม่มีนะ ก็มี Prisma Color แต่ว่า Prisma Color เขามีสีนีออนแค่สีหรือสองสีมาฟ้าไม่แน่ใจนะคะ แต่แบรนด์ที่จะให้มาเยอะๆจุกๆ อ่า เหมือน Colleen เหมือน Brutfuner ซึ่ง Brutfuner ส่วนตัวมาฟ้าชอบมากกว่า Colleen มันก็ไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดไป ซึ่ง Brutfuner ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย เพราะว่าสั่งปุ๊บเตรียมพัสดุปั๊บส่งทันทีทันใด มาถึงไวมาก ไม่ ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ ก็แพ็กเกจมาก็รู้สึกว่าความรู้สึกเรานะ รู้สึกว่ามัน มันเล็กกว่าที่เราเห็นในรูปก็เป็นขนาดกระทัดรัดนะคะ เป็นกล่องสวยงาม ก็ข้างในก็เปิดแกะออกมาทุกอย่างเรียบร้อยมากๆ เพียงแต่ว่ากล่องมีความยับนิดหน่อย ซึ่งมาฟ้าโอเคตรงที่เขาให้ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ กล่องพลาสติกอยู่แล้ว ซึ่งมันก็สามารถเก็บสีไม้ได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับกล่องดีไซน์แบบนี้เวลาเราหยิบใช้เราก็เลื่อนถาดของมันออกมา เป็นชั้นๆ หรือว่าใส่กระเป๋าก็ได้ ซึ่งแบบ สำหรับมาฟ้าเวลาที่เห็นสีไม้สีสดใสสวยงามแบบนี้มันนึกถึงลูกกวาด ขนมของหวานมาการองอะไรแบบนี้นะ มัน มันสวยมากๆเลย แท่งกลม แล้วก็ไส้ใหญ่นะคะ มาฟ้าไม่แน่ใจว่าไส้ สามจุดเจ็ด หรือ สามจุดสาม ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไส้ของ Brutfuner ก็คือ สาม อัพอะ คือเรื่องของมาตรฐานการผลิตของเขาอะ คือไม่ ไม่เป็นที่น่าสงสัยใดๆนะ คือไม่เปราะไม่ หักง่าย แล้วก็เป็นสีไม้ที่ตอนที่มาฟ้าเข้าวงการ ระบายสีผู้ใหญ่แรกๆเนี่ย มีหลายคนกระซิบเลยว่า เออ ถ้าสมมุติเราอยากได้สีแพงๆ เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นนะ มันมีสีที่แบบคุณภาพดีราคาแบบย่อมเยา ซึ่งตอนแรกเราก็เห็นอยู่แล้ว แต่อะไรที่เราไม่รู้จักเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ดี หรือว่าไม่กล้าซื้อ จนกระทั่งมีคนแนะนำ แล้วเราก็ เซตแรกของมาฟ้าสำหรับแบรนด์ Brutfuner ก็คือเซต หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะ ซึ่งแบรนด์เนี้ยเขา มีหลายเซต หลายรุ่นนะคะ ก็ประทับใจค่ะ คือจุดเด่นของเขาคือ สีสดเนื้อแน่น แล้วก็ระบายง่ายเข้ากับกระดาษหลายๆประเภทเลย แล้วก็ คิว ซี ดีนะ แล้วก็ที่สำคัญ <laughs> ราคาถูกนะ เป็นสีไม้ที่ผลิตในจีน แต่ไม่แน่ใจว่าของจีนเลย หรือว่าของสัญชาติไหนจ้างผลิต ด้วยความที่ชื่อ Brutfuner มันก็ ด้วยความที่ชื่อเขาฟังดูไม่เหมือนภาษาจีนเนาะ ก็สำหรับสีไม้ Brutfuner เขาก็จะเป็นแท่งกลม แล้วก็มีรหัสตัวเลขจะไม่ได้มีชื่อสีนะคะ ก็สำหรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับระบายสีผู้ใหญ่ เพื่อไม่ให้พลาดนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้มาฟ้าด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง Color with Me ระบายสีสร้างสุขสำหรับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆ ใช้ วิจารณญาณของตัวเราเองด้วย เพราะว่าความชื่นชอบสีไม้การใช้งานวัตถุประสงค์ของแต่ละคน ก็ ไม่เหมือนกันที่สำคัญงบในกระเป๋านะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการระบายสีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย